สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ ห้า นาทีที่เมืองตรังค่ะ คุณผู้ชมคะขณะนี้โจยืนอยู่ที่ตำบลวังมะปรางค่ะ ซึ่งวันนี้ชาวบ้านได้รวมกลุ่มกัน เพื่อจัดทำแผนกิจกรรมหมอชาวบ้านและป่าชุมชนค่ะ เรื่องราวของป่าชุมชนของชาวบ้านในตำบลวังมะปรางจะเป็นอย่างไร และน่าสนใจอย่างไร เอาเป็นว่าเราไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าค่ะ
กิจกรรมหมอพื้นบ้าน พร้อมกับการอนุรักษ์พื้นที่ป่าชุมชนที่ยังคงเหลืออยู่ให้คงอยู่ต่อไปเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านหมู่ที่สี่และหมู่ที่เจ็ดของตำบลวังมะปรางอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังและเขตพื้นที่บ้านอ่าวตง ก่อนขึ้นน้ำตกร้อยชั้นพันวังซึ่งถือว่าเป็นป่าชุมชนและสวนสมุนไพรที่มีความอุดมสมบูรณ์อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดตรังซึ่งรวมพื้นที่แล้วกว่าสามร้อยไร่ ชาวบ้านในพื้นที่และเยาวชนของชุมชนต่างก็เห็นความสำคัญของพืชสมุนไพรในป่าและพื้นที่ป่าชุมชนที่ยังคงหลงเหลืออยู่ท่ามกลางกระแสการพัฒนาของสังคมที่กำลังสวนทางกัน ป่าชุมชนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและยังคงอยู่คู่กับสังคมและวิถีชีวิตของชาวบ้านตำบลวังมะปรางแห่งนี้เป็นการบอกอะไรบางอย่างให้สังคมรู้ว่าชาวบ้านที่นี่ต่างก็มีความต้องการให้พื้นที่ป่าชุมชนที่ยังคงหลงเหลืออยู่กลายเป็นแหล่งศึกษาแหล่งเรียนรู้แหล่งสมุนไพรซึ่งอาจจะไม่สามารถหาได้จากตำราเรียน และเพื่อจะได้นำสิ่งเหล่านี้มาสร้างประโยชน์ให้กับคนในชุมชนและผู้ที่สนใจเรื่องราวของพืชสมุนไพร จากการสืบทอดการถ่ายทอดความรู้จากรุ่นสู่รุ่นซึ่งต่างก็มีจุดหมายเดียวกันคือการต้องการให้ลูกๆหลานๆรู้จักนำสมุนไพรที่มีอยู่ในธรรมชาติมาใช้ในการรักษาโรคบำรุงร่างกายควบคู่ไปกับการรักษาแบบแพทย์แผนปัจจุบัน การดูแลพื้นที่ป่าจะเกิดขึ้นจากการรวมตัวและผู้นำของชาวบ้านจะเป็นแกนนำสำคัญ ในการระดมความคิด ระดมชาวบ้าน นัดแนะ ชี้แจง ทำความเข้าใจ และขอความร่วมมือจากหน่วยงานราชการ ทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเครือข่ายองค์กรชุมชนลุ่มน้ำตรัง สสส ซึ่งเป็นสื่อกลางและให้การสนับสนุนการทำงานของชาวบ้านเรื่อยมา ทำให้ทุกวันนี้โครงการกิจกรรมหมอพื้นบ้าน และการอนุรักษ์พื้นที่ป่าชุมชนของชาวบ้านที่นี่ กำลังดำเนินไปได้ด้วยดี ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้างก็ตาม แต่นั่นก็คือบทเรียนบทพิสูจน์ที่ต่างก็สอนให้คนในชุมชนรู้ว่าการดำเนินงานทุกอย่าง ความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ ความสามัคคี คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือบทสรุปของการทำแผนกิจกรรมหมอพื้นบ้านและป่าชุมชนค่ะคุณผู้ชมท่านใดสนใจที่จะทำแผนเกี่ยวกับชุมชนสามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานขององค์กรชุมชนลุ่มน้ำตรังที่บ้านควนปริงค่ะพรุ่งนี้จะจะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวดีๆที่ไหนต้องติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ